มาแล้วครับพี่น้อง สำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ตลาด บ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับหนาวเย็นจักหน่อยครับช่วงนี้ ราคาควายเลี้ยงควายเนื้อนะครับควายสาวหน่อยสาวใหญ่สาวแก่นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็คึกคักพอสมควรครับอันนี้โซน ควายนะครับผมพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ เอามาตลาดงัวตลาดควายแล้วก็อย่าลืมไปเลือกตั้งเด้อพี่น้องนะครับนายกอบจจังหวัดอุบลเฮานะครับผม สำรวจอัปเดตราคาควาย ล่าสุดครับไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ
ครับ
โอ้เอาไผกำลังตามหา เนี่ยก็การหันการหันล่มบ่ <laughs> ใบพัดเขาสวรรค์เบียง
เขาสวรรค์เบียงมาสั่น
โอ้ของแท้ของแท้ รุ่นหายากอีกแล้วครับ รุ่นนี้ห่วย แค่โตบ่ยังสิพอเป็นหมื่นๆโตบ่
โอ้ยบอกว่าแต่พ่อนี่ครับรอมาสิบปีละ
เขาก็พ่อ รอมาสิบเก้าปีเขาก็พ่อ กังหันล่ม
เออ
ยังก็อีก
สวรรค์
<laughs> สวรรค์เบียงสวรรค์เบียง เบื้องหน้าตานิสัยดีพร้อม
ใช้เสียงครับ
โอ้เชื่องดีนี่ครับเบื้องหน้าตาสวรรค์เบียง เป็นตัวแม่
ตัวแม่ครับตัวแม่
เนี่ยสวรรค์เบียงนี่ครับเบื้องหน้าตา โอ้ย ใครมีงบหลายๆนะครับผมแจ้บาทแล้วครับบัดนี้
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าบาทนะครับราคาตั้งไว้
ครับสี่หมื่นหกพันห้า
โมเมนต์ผสมมาหรอบ่หรือยังไง
มันได้ผสมครับ
ยังไม่ได้ผสมเอาไปไว้ร้านกาแฟ เอาไปไว้ถ่ายรูปนะครับเอาไปสวนเสือโอ้สวนสัตว์
เออ
เสือสิกินบ่ได้บ่ได้
ครับ
<laughs> นี่ครับ สวรรค์เบียง
เออ
สี่หมื่น
หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย หาเศร้าปีก็พอเท่านึงคนว่า
ครับ
เบิ่งหน้าตา แข้งขา โอ้เขาท่าเขาท่า นี่ครับลำตัวยาวดี เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องตัวแม่นี่ครับ อันนี้ความหายากของเพิ่นราคาก็เลยอันนี้เนี่ยจักหน่อยก็โทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องราคาเพิ่นห้องไว้นะครับ เขาแปลก หายาก
หายากหายาก
แน่นดีบ่ครับแน่นดีบ่ เขาแน่นดีเนาะ
แน่นครับเขาแน่นดี
เขาแน่นเขายังดีอยู่ครับโอ้ นี่ครับ <coughs> นี่ครับต้นโตเพิ่นสูงกันแล้วล่าร้อย สามสิบ
สามสิบสามครับประมาณ
สามสิบสาม
เขาก็กินดี
ลำตัวยาวดี โครงสร้างดี สวรรค์เบียงสวรรค์เบียง เบียงขึ้นแล้วก็เบียงลง นี่ครับเบื้องหน้าตาคักๆอีกรอบหนึ่ง นี่เบียงขึ้นแล้วก็เบียงลง <laughs> อ้าวใครสนใจนะครับผมตัวนี้ ก็มากอยู่ดอกแต่ว่าก็ พิจารณาเอาพี่น้อง ราคาเพิ่นห้องไว้ นะครับต้นโตโดยรวม เอาใครสนใจก็พิจารณาเบิ่งโทรมาด่วนๆจักหน่อย
ของลูกพี่
นี่ครับ กังหันลมสวรรค์เบียงโทรมาเบอร์ได้ครับ
ครับ ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
เก้าสามสี่ห้าเจ็ดสามสาม
สี่หมื่น
สี่หมื่นหกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย
ต่อรองได้
สวรรค์เบียง มันหายากมันยังดอก ท่านไผมีรุ่นนี่ก็เอามาอีกจักสิบโตเพิ่นว่า
โอ้ยานหาบ่มีอยู่ครับยานหาบ่มีอยู่
สิซื้อซอย <laughs> แต่ว่าต้องเอาเขาเดี๋ยวนี้เด้
ครับ
<laughs> สวรรค์เบียงเพิ่นว่า
งามหลายงามหลายถึงใจ
งามงามงามนี่ครับตัวนี้ นิสัยดีพร้อมนะ
ครับเชื่อง
นี่ครับเขาเพิ่น โอ้หายากหายาก
การการมีบุตรมาละสองโตละ
การการมีบุตรมาแล้วสองโต นี่ครับ เหมาะครับไปสนใจก็โทรมายามเบิ่งเด้อพี่น้อง ของแท้บ่ แม่ลูกบ่ครับทางนี้
แม่ลูก
ลูกแม่ยังดีตัวนี้
ลูกแม่ครับ
เจ้าบ่าครับ
เปิดไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเต็ม ลูกแม่ครับนี่ครับถ่ายลูก นะ เฉพาะลูกวะนี่บ่
ใช่ครับ
แม่ลูกสี่หมื่นเต็ม
สี่หมื่นเต็มครับ
อืมนี่ครับแม่ลูก
ราคาห้องครับรถได้
ราคาห้องไว้ นี่ครับเบื้องโค้งสร้างแม่ สูงกันละเล่าร้อยสามสิบ เท่าไหร่นะ
สามสิบหกนี่นะครับ
สามสิบห้าสามสิบหกเนี่ยครับประมาณนี้เพิ่นว่าเอ้า หนายาวดี นะครับตัวนี้แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับสี่หมื่นเต็ม ลูกประมาณร้อยสามสิบน้อยๆเนี่ยนะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ นะครับแม่เพิ่น นี่ โครงสร้าง ไอ้เพิ่นโหลดไอ้เพิ่นโหลด
แต่นี่มันแล้วนี่
นี่
เอาเอาเอาอยู่อ่ะพี่ลูกพี่ มันแล้ว ขายลูกพี่สุดๆเอาผมสิขายให้เจ้า แต่สามพัน สามพันขายบ่ได้ไอ้ มันบัตรทุนาแล้วมัน
<coughs> นี่ครับอันนี้เฒ่าแก่นอนนักต่ออยู่ นี่ครับตัวนี้แม่ทองข้างพี่
มันกินแดงกินอะไร น้องนี่ขายบ่ยากแต่แม่นน้องบ่ทุบนี่น้องขายให้เจ้าปุ๊บ
แค่บาทนะพอตัวนี้
ห้าหมื่นสองเพิ่นบ่
ห้าหมื่นสองพันเนาะ แม่ไข่ห้าเดือน ตัวนี้แม่ไข่ห้าหมื่นสองสูงร้อยสามสิบ
ห้าหมื่นสอง
เจ็ดเนี่ยครับสามเจ็ดสามแปด
ห้าสอง
ห้าหมื่นสอง แม่ท้องห้าเดือนเนอะพี่น้องตัวนี้
อย่างก็อะไรเบิดนะ
เออตัวนั้นแม่ลูกที่เลี้ยงก็ได้สิเอาไปให้ยังไงก็ไป
เออแล้วก็ไปว่าจะได้ราคากัน
แต่ว่าได้ราคากัน ห้าหมื่นสองสูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ด แข้งขาเกือบเรียบดี ห้าหมื่นสองพันตัวนี้ นี่ครับเบิ้งคักๆนักมวย <laughs> กำลังอุ่นเครื่องอยู่ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น เอา
เร็วเร็วเร็ว
แม่ลูกแล้วก็แม่ทองเนาะ เอาเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าหนึ่งครับ
สามเก้าหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์ห้าครับ
สองหนึ่งศูนย์ห้า พี่บุญ นะครับแม่ลูกแล้วก็แม่ทอง <laughs>
เห็นแล้วเนาะเจ้าเป็นคนจับ
เห็นอยู่ดอกพ่อนี่เดี๋ยวรูปรอเขาเพื่อเก่านี่ละ
นี่เรื่อย
ลงอยู่เรื่อยพอแล้วปะ
โดนนี่มันใหญ่
ไปหอดทางหุ่นเขาหูจักเบิดมาดิ
เฮ้ย
<laughs> ทางพี่บูล พอเราอยู่พี่บูลนะครับผมอ้าวตอนนี้แม่ท้อง ห้าเดือนประกันท้องแล้วก็แม่ลูก อยากได้กินน่องไว้ไว้ก็เอาตัวนี้ไปกินตัวนั้นเขากินมาแล้วเหลือแต่ลูกมัน นี่ครับ นี่ละแม่ลูกกับแม่ท้อง เขาท้าเพิ่นอยู่หรอครับเป็นสายเลี่ยงนะครับผม
ราคาย่อมเยา
เอาไปหารุ่นราคาย่อมเยา แม่สาวเผือกบ่พ่อ
แม่สาวเผือกบอสโอ้ยสวยเอาโลด
โอ้ สาวเพียก นี่ครับ
สาวเปียกสาวเปียก
สาวเพียกบ้านนา
บอดอ้อยซอยเอาโลดเบิ่งนั่น
โอ้เบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตา
เขานำเพิงอย่างดีจังซี่
เบื้องหน้าตา
ตะกี้คือนิยมกันซื้อกันแพง
แข้งขาเกือบเรียบ
วันห้าลดลงมาสิซื้อบ่
เหลือจากบาทพ่อปัจจุบันนี่
เอฟซี เอฟซีของสุทธิวัฒน์สิซื้อบ่นี่
หลายไหนพ่อ
สองหมื่นสามพันนี่เอา
เออ สองหมื่นสามพัน
ของแก้วมังกรนี่
แม่สาวสวย
เออ
นี่ครับขาวจนพูนเลย
ตะกี้เคยลงกับสุทธิวัฒน์รุ่นนี้มัน้จะขายสี่หมื่นวันนี้มันถือมาอยากได้บ่ครับเอฟซี
โอ เหลือสองหมื่นสามพัน
แมนอยากได้บ่ครับ
นี่ครับแม่สาวครับ
ถือมาแล้วซื้อเอา
เป็นตะเลี่ยง อันนี้สายเลี่ยงครับ นี่นิ่งดี
ผมว่ามันสุนทานขายกับบรูปแล้วครับนี่
<laughs>
ร้อยสามสิบบวกอยู่
นี่ครับเบื้องหน้าตารับตัว
พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งเอาครับ
เกือบเรียบดี
อันนี้มันถือผมอยากให้ซื้อครับ
เบื้องพวกหาเบื้องถ่าย
หางเปเรียบเสีย
โอ้นี่ครับ ไปหาแม่สาวสวยนะพ่อเนาะ
ก็
สายเปียก
กล้วยปีกลัวครับ
อืม อ้าว ไปหารุ่นนี่อยู่นะครับผมแม่สาวเผือก
ทักเข้ามาทักเข้ามาครับ
สวยๆแจ่มๆโทรมาเบอร์ไหนพ่อ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่สี่
สองห้าสี่สี่
แปดสี่สามครับสุทธิวัฒน์
แปดสี่สาม
ครับในช่วงนั้นมันขายอยู่สามสี่หมื่น
ครับผมอืม
แต่ผมซื้อกล้วยไว้ที่ปีปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อไว้สามหมื่นปีนี้ผมมาขายหกหมื่นอยู่
ครับอืม
แต่ว่าเริ่มเรียนจากปีกายนี่มาเด้
ครับ
เรียนจากปีนี้ไปหาปีหน้าเนี่ยผมมาจะได้ก็บ่รู้กล้วย
ซื้อไปโหลด
แมนซื้อไปโลด แต่ว่าเล่นช่วงสี่ปีขึ้นไปนั่นแมน
เพราะว่า ลงทุนน้อย เจ็บตัว
รู้เจ็บตัวเนี่ย
<laughs> ร้อยสี่สิบแสนกว่านี่เซ็ต
คนคิดว่าควายมันถือเขาบ่อยากซื้อ
ครับผม
ผมก็เลยซื้อในช่วงที่มันลงซื้อที่มันลงช่วงนี้
ครับ
ผมมาขายช่วงนี้ควายเถอะ ผมซื้อไว้สามหมื่นผมมาขายหกหมื่น
โอ้
เออ
ยังไงของดีอยู่
โอ้ยมันขายได้ครับควายมันบ่ได้ถึงช่วงนั้นมันกระแสมันขึ้นเฮาก็ธรรมดาช่วงมันลงนี่เฮาก็ขายตามลง
ครับ ครับผม ตามราคาเนาะพ่อเนาะ
รับรองว่ากำไรซ้ำกันครับสุทธิวัฒน์
ครับผม
เออเจ้าเจ้าซื้อห้าหมื่นแม่นบ่เจ้าสิกาขายหกหมื่นแต่เจ้าซื้อสามหมื่นเจ้ากาขายสี่หมื่นกำไรซ้ำกันกับกล้วยแพง
นี่ ครับ กำไรซ้ำกัน
บ่อื่นกัน
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ
นี่
จริงๆครับผมเป็นพ่อค้ามานี่โอ้ยสามสิบสี่สิบปีแล้ว
สามสิบสี่สิบปีประสบการณ์โชคโชน
แต่ช่วงกล้วยแพงเจ้าก็บ่ได้กำไรหลายปานใดดอก
นี่
บ่เผลอสู่กล้วยถือบ่ได้ซ้ำ
ครับ
แม่นบ่
แม่นอยู่พ่อ
ท่านได้หอดเพิ่นมาจากไสเนาะท่านเนาะ
โอ้ สุดยอดเลย
จากไสเนาะ
เอาไว้ต้องซื้อผมเนาะ
ทุ่งสี
ทุ่งสิวดมบ่
เออ
สวัสดีครับพ่อ สุดยอดเลยนี่
มาตรฐานครับ
<laughs> นายห้อยทุ่งสี
นี่เขาซื้อไปนี่ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
อืม
เขาเลี้ยงเขามันท้องมันสมติดแหละต้องขายได้ประมาณเขาบ่ต้องไปเกณฑ์หลายขายใส่สี่หมื่นพอ
ครับผม สี่หมื่นพ่อ
เออเขาบ่ต้องไปหลาย
อ้าวทุ่งสีอุดมมาส่งให้ฟรี
แมน
ไปทางเดชอุดมมาส่งให้ฟรีเลย
ส่งให้ฟรีครับส่งให้ฟรี
สี่ร้อยโล
สองหมื่นสามแค่นั้น
สี่ร้อยโล
<laughs> นี่ครับ
อ้าวแต่กี้มันเกินไปบ่ครับนี่สี่หมื่นถึงห้าหมื่นแล้วแต่ผู้สิปันราคานี่
โอ้ ครับผม
กล้วยปอดปอดนี่คือเผือกปอดปอดเขาน้ำเพิงนี่
ครับผมอืม
แล้วก็จุดบ่มีนี่
นี่ละเอ้า
แต่ก่อนเขาก็ปันใส่สี่หมื่นถึงห้าหมื่นแม่นบ่
ครับ ตัวงามแน่กับแม่นแล้ว
สมัยหนาลงนะครับเด้อ
เออแต่อยังนี้ผมบ่ได้ปั้นหยังนี่เอาเป็นราคาเนื้อโลด
ราคาเหนือเลยครับสองหมื่นสาม
หลุมขายขายก็บ่หลุม
นี่ละ ของแท้ของแท้ใครสนใจโทรมาด่วนๆครับ
ซื้อเอาพี่น้องช่วงขาลง
นี่
กำลังในเงินนั้น เงินเขาออกเงินส่วนต่างออกซื้อ
เงินเงิน อันนี้ว่าไร่ละพัน
แม่นไรละพัน
งามงามของ
ไร่ละพันออก
ซื้อจะได้ครับเงิน
นี่ครับใครสนใจก็โทรมาด่วนๆนะครับ
เงินเดียวกับยกใส่ทันที
โอ้ สุดยอดปรมาจารย์แตะ
ครับเอาตัวน้อยมาอีกนะมาหอยบุดยุงอยู่หุ่น
เอามาแม่เอามาแม่ตัวน้อยๆก็เอามา
มาฝึกเอามามา ยังมา
จุงมาพี่
มาเขากองแล้วพ่อใหญ่นี่
นี่ครับ
พ่อปูน
อันนี้
มามาจุงมา
พอเยแตะนะครับปรมาจารย์
มานี่มาเขากล่องนี่
ควายหน่อย โอ้โอ้เด็กน้อยก็จูงมาได้ตัวนี้
ไม่ตัวตัวตัวแทนเนาะ
ตัวแทนพอเยแตะ
แมนใครเกิดก็ดี
แจ็คตัวบาทแล้วพ่อเนี่ยนี่
ตัวนี้หกพันห้า
อ๋อตัวนี้บ่
ตัวนี้โคตรขาย
<laughs> ตัวนี้คนขาย ตัวนี้หกพันห้าร้อย
แมน ครับ
แม่สาวตัวนี้
แม่สาวแบบงาม
ปาด
ตัวนั้นบูฮู
นี่ครับ หกพันห้าร้อย
ตัวนี้แปดพันห้า
แถมเฮาไอ้พวก
เอาหลายเลยค่อยธรรมศาสตร์เนาะ
พวกเดิมๆครับสภาพเดิมๆหกพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าที่ซื้อ
แปดพันห้าซื้อ
ตัวนั้นบูฮู
ตัวเท่าละพ่อตัวใหญ่ดิ
ตัวนั้นตัวนั้นหมื่นสามพัน
ตัวนี้หมื่นสามพัน
แมนค่อยถือ
โอ้เบิ้งเด้อพี่น้องมันหิวเขา
มันหิวมันหิว มันหิวมันมันหิวหยาลูกเขานั่นละถ้าลูกเขานั่นอ่ะอ่ะ
หิวหญ้า หิวลูกเขา หกพันแปดพันหมื่นสาม
ครับ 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 ขายถือขายแล้วบ่ตัวนั้นตัวนั้นเอาไว้บ่จะจะขายอีก
นี่ ตามสภาพเลย ตามสภาพตามสภาพ
อันนี้แม่สาวนี่
ส่วนสูงประมาณร้อย
หกห้า
สิบแปด หมื่นสาม
เอา เออหมื่น
หกพันห้าร้อยแปดพัน
ครับ ครับ
โอ้
หกพันห้า
รุ่นหิวเขา
นี่ อีแม่นี่แปดพันห้า
ห้องห้องห้อง
บ่พ่อหมื่นหลอดหมื่น
หลอดหมื่น
เอาก็ตัวใหญ่เนาะเออเออ
เออจูงเบิ้ง
เอาเขา เออเอาเบิ้ง
เออบายเบิ้ง
พี่มาห้ำจะดึงมาพี่
ถอยแม่หามถอยแม่
มาพี่ห้ำมาเขากล่องน้ำ
นี่ครับแม่สาวเบิดเลยนี่อันนี้ตัวแทนพญาแตะว่าสันว่า
ตัวแทนพญาแตะ
เด็กปั้นล้านไส้ล้านไส้
ชื่อง่ายปะยัง นาปาน
โอ้เอาป้ายไปบ่พ่อ
เมื่อเกิดไม่ได้มาเกิด
เออ <laughs> นึกว่าเอาป้ายไป
ร้านไส้หัวแก้วหัวแหวน
เอาจ้าบาทแล้วเบอร์โทรเบอร์โทรไปพ่อ
ร้านแปดคนมี ศูนย์แปดหก สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสามควายนี่แต่ควายงามควายน้อยถือ
นี่ผู้นี้เด้ซื้อว่า
เออ ซื้อมา กัปตัน
กัปตัน
ครับกัปตันซื้อเหรียญกัปตัน
โอ้ ยุบปอได้หรอบาทนี่
เสือเขาปหนึ่ง
กำลังจะเข้าปอหนึ่งโอ้เด็กชายกัปตัน
ครับ เด็กสายกัปตัน
เอามาปั่นไว้ร้านไส้พอเจแตะ
เอามาปั่นไปตัวแทนได้ต่อไป
กับผม
อนาคตครับ
ตัวแทนหมู่บ้าน
ตั้งตัวแทนไปตัวมันจะไม่ตัวแทนแนว
ตัวแทนหมู่บ้าน
ต่อไปแม่นาแม่นมาน่ะ
นี่ครับ ครับผมเออนี่ละ
ตัวสูบนอแทนแนวได้ดิ
ครับผม
รูปรอพามปีสำรวยตัวน่ะ
เออ
ใหญ่ขึ้นมาผุนแล้วเนาะ
เอานี่ละเพื่อมีผู้มักสนใจนะพ่อเนาะครับพ่อเอามันมานพ่อ
เออขอบคุณครับ ครับ ครับหมานอยู่ได้หลายตัวน่ะแปดน่ะ
แปดละ
ครับผมบ่ตัว
โอ้สุดยอดเลย
จริง ขายเป็นขายร้อนๆก็ขายให้อาจารย์
ตัวละเอาตัวละหมื่นบ่โอ้ตัวละพันบ่
บอตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อย
ไรละสามแปดเท่าไหร่
สามแปดยี่สิบสี่
แมน
โอ้
โว้ยบ่มีหรอกพ่อจะแต่เขาเสียหลายปานนั้น
เอาตัวละร้อยตัวละสองร้อย
เออตัวละสองร้อย นักเสียกับฟาดพันคือกันละวะ
เอาอาศัยหลายตัวเอาแบ่งแบ่งกันไปเลี้ยง
นักเสียกับพันอยู่
ครับผมมามันมันพ่อ
ครับขอบคุณครับ ขายแล้ววะเท่าไหร่ล่ะขายพอซ้ำนี่ สองหมื่นยังด่ะ ยี่มา สองหมื่นห้า
พ่นพิษ เมื่อนบ่พ่อ โอ้พ่นพิษเรียบร้อยครับไป ตั้งประเทศ เท่าแก่เวียดซื้อเรียบร้อยครับหมื่นสองพัน ห้าร้อย ราคาซื้อขายจริงสายเหนือเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาว่าอ้วนซ้ำใด <laughs> แบ่งกันไปเลี้ยงเอาบ้านเฮามันหลายแล้วก็แบ่งคนไปน้ำแหน่บางเทื่อก็ได้ นี่ครับบ้านเฮาขี้ขานเลี้ยงแล้ว นี่ครับหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมนี่ โมเมนต์หน่อยเลยตัวใหญ่ครับสายเถิกสายเนี่ย สองหมื่น เออสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ไปบุมีตัวผู้ถูกใจ
ซื้อแล้วเนาะพ่อเนาะ เอา
เร็ว
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ผมข่อยมีอยู่กระดาษหน่อยแบบ
แบ่งกันไปเลี้ยง เขาไปเลี้ยงจักมือวะโมโห <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องเท่าแก่เวียดซื้อแล้ว
ผู้สาวแม่นบอก
หากับสี่ก็เป็นเก่า อืม หาพันกับสี่พันตัวหน่อยว่าพ่อ
ตีหกพันกับตีสามพัน
หกกับสามก็เป็นเก่าพวกเรา <laughs> อันนี้โต๊ะโต๊ะรุ่นหน่อยๆนะเด้อพี่น้อง
ตีตัวใหญ่เก้าพันตัวนั้นเอาฟรีไปเลย
เออเอาฟรีไปเลย
ฟรีไปเลย
แม่นั่นแล้ว แล้วว่าก็มีแต่ดูมัน
มีแต่กระดูกนะพ่อเนาะ ตัวนี้ว่าเพิ่นว่านี่บ่พ่อ
แม่น
โอ้มันก็จอยเนาะ
จอยเล่นลูกมันจะจอย
ครับ
แม่มันเอาลูกมัน
ครับเออตัวตัวเถิกเหมือนกับแมนกับตัวจอยๆนั่นละสองตัวเก้าพัน แต่ว่าสภาพมันก็ มันก็จอยอีหลี
จอยเนี่ยเอาไปถึงตัวยาวเลยนะครับมันฝืนเด่น
ครับผมเพื่ออันฝืนเนาะ เอาไปทายพยาธิไว้บำรุงเอาจักหน่อย แต่ว่าสภาพมันจอยตามสภาพอันนี้ต่อรองกันอยู่ใช่หรอพ่อใหญ่เจ้าของไปใช่หรอ
ถามหมูอยู่
ไปถามหมูอยู่ เอ่อสี่พันกับห้าพันเป็นเก้าพันหรือจะเอาตัวนี้เป็นสามตัวนี้เป็นหกก็ได้เก้าคือเก่าสองตัวแต่ว่าเป็นแม่มันตัวลูกมัน นี่ครับตัวลูกน้อยห้อยสังมันนี่นี่ครับตัวนี้นี่นี่ นี่ครับเบิ้งเอาเด้อพี่น้องนี่สภาพนี่ สภาพนี่ หนึ่งสอง สองตัวนี่เพิ่นคุยกันว่าเจียกเอาเก้าพัน เทิกล้วนๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ส่วนสูงประมาณเมตรหนึ่งตัวนี้เมตรสิบนะครับผมประมาณนี้ เหลือยักตัวละบาทนี่
มันนี่หกหกตัว
หกตัวหนึ่ง
เปิดมาหมื่นพัน
หมื่นพัน
หมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน
หมื่นสองพัน
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าจินตลาการทิ้ง
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
ปาดแม่บักไง
หมื่นหกพันห้า
แม่แม่บักไงแม่บักไง นี่ครับหมื่นหกพันห้าร้อยราคาห้องไว้ นี่ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยจินตลากาฬสินธุ์หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นหกพัน
หมื่นหก
หมื่นสองพัน
หมื่นสอง
หมื่นพัน
หมื่นพันโอ้หลากหลายดี อันนี้ไผต้องการรุ่นนี้เด้อพี่น้องรุ่นแม่สาว เนี่ยเบิ้งถ่ายเบิ้งหยังแม่สาวแม่สาวแม่สาว สาวอ้อยต้อยเลยนี่ครับ ล้วนๆเลยแม่สาวอย่างเดียว สาวสาวสาวส่วนสูงประมาณร้อยสาวนะครับผมทางนี้ตัวนี้ร้อยเศร้าหาตัวเดียว ตัวหมื่นหกนี่ครับประมาณนี้นะครับ แม่สาวแม่สาว เป็นสลอนอยู่ <laughs> โอ้อ้าวไปหาแม่สาว โทรมาเบอร์ได้พ่อ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง นี่ครับเป็นแก่งแม่สาวของป้าเจก นี่ครับ
เจ๊กเจริญชัย
เจริญยนต์ไปละ เหี่ยวพร้อมบานี่เอ้า
เจริญชัยคือเก่า
เจริญไส้โคบตาดิบ่ <laughs> เจริญไส้โคบตา
มาเลยมาจะบาท
นี่ครับเบิ่งเอาของป้าเจก
จะบาทเอาไป
นี่ก็แม่น เอาประมาณนี้ครับพี่น้องของป้าเจกเฮาไปหาแม่ลูก ตัวนี้เป็นลูกเถิก หน้าตาแม่ เยี่ยมไหมล่ะ <laughs> แม่ลูกลูกตัวเถิกนะครับถ่ายเพิ่น ครบนี้ป่ะครับ
สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพัน แม่ลูกลูกตัวเถิกนี่ครับแม่ โครงสร้างดีนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกชายเพิ่นถ่ายแม่พวกหางามใช่ได้สามหมื่นหกราคาตั้งไว้ ลูกเถิก โอ้นี่ครับ เอาห้องไว้สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพันครับ
สามนะพ่อเออได้เนาะ
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันเอาโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หกสี่ครับ
เออศูนย์หกสี่
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์หกครับ
แปดสี่ศูนย์หก
สีใหม่ครับ
สีเมืองใหม่นะครับผมนี่ สามหมื่นหกพันบาท นี่ครับเบื้องหน้าตา โค้งสร้าง โดยรวม นี่ เหมาะอยู่ ไอ้มักนะครับผมแม่ลูกพ่อได้เบิ้งได้แย่งอยู่ครับแม่ลูกกัน
มาจาก
ซื้อสองรุ่นรุ่นสาม
เออรุ่นสามอาจจะท้องและแม่มัน
แม่ลูก
เออ
ลูกตัวแม่
ตัวแม่เนี่ยงามไหมยัง วันงามไปยังก็อูเขาอูน้ำด้วย
โอ้ฟอดวูเขาอูน้ำพ่อนี่ครับเบิ้งทายลูกสาวก่อน
สาวนุ่มมึงนุ่มมึงนุ่มมึงนุ่มกล้วยแม่มึงนุ่มมัน
โอ้นุ่มซีหรือนุ่มหาล่ะพ่อ
สีนุ่ม
ว่า
โคตรเด็กสองนุ่ม
โอ้คน คนสองนุ่มสี่เห็นไหมอ้าวควายสี่นุ่ม เปิดราคาไว้เจ้าบาทพ่อ
หกหมื่น
หกหมื่นเต็ม
ครับ
หกหมื่นเพียงเพียงเลย แม่ลูกแต่ว่าลูกงามดีบ่ได้แยกบ่พ่อลูกมัน
บ่บ่เฮ็ดจะได้ก็บ่แยก
บ่แยกจักหน่อยเนี่ยบ่
บ่
บ่แยกบ่แยก แต่ว่า
จะซื้อสองได้สาม
ซื้อสองรุ่นสามมันนะ
อาจจะมามาที่ท้องเลย
ครับผม แม่ก็สูงว่าร้อยสามสิบแปดอยู่บ่พ่อ
โอ้ยกับสี่สิบไม่ได้
เกือบเกือบสี่สิบอยู่เนาะ
สี่สิบ
สูงดีอยู่ เกือบเกือบร้อยสี่สิบอยู่ดอก อันนี้แม่อันนี้ลูกสาว
เออ
โอ้ยแยกก็สิดีเนาะพ่อเนาะ
แยกบ่ได้
ว่า ให้พยาบาลแล้วครับลูกมัน พยาบาลแล้วพ่อ พ่อว่าแยกบ่แยกแค่จะได้ก็บ่แยกครับว่า ที่ตัวมันเบิ่งขาลูกเพิ่น
เบิ่งเดียวเบิ่งหยังมันติเดี๋ยวบ่หอยกับกี้บ่บ่หอย บ่หอยในป่ามันเฮานั่งสมัยตะกี้เนาะ
ครับ ขาลูกใหญ่ซ้ำขาแม่แล้ว นี่ครับเบิ่งขาลูกเพิ่นขาลูกกับขาแม่สิซ้ำกันล่ะ เปิดไปหกหมื่นพอดีแม่กับลูก บ่แยกจังไดก็บ่แยกแล้วว่ะโอ้นี่ครับแต่ว่าแม่มันก็ทรงลูกดีอยู่ครับแม่นี่ก็ได้ นี่ครับเบิ่งท้าย ลูกลูกงามดีครับใช้ได้เลยลูกเพิ่น แข้งขาเป็นแม่ทรงลูกดีอีกแม่หนึ่ง อาจสิพร้อมจังหน่อยแต่ว่าไปเพี้ยนเอาอ้าวเปิดไว้ ราคาเปิดไว้ครับหกสิบต่อรองได้อ้าวโทรมาเมื่อไหร่พ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
หนึ่งห้าแปดศูนย์
หนึ่งห้าแปดศูนย์
ต้นสะพือ
ครับผมโอ้นี่ครับของดีของดี
ของดีของดี
ปวดลูกเพิ่น
เบิ่งเอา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 
ยังไว้สนตะพายอยู่เนาะ
ต่อต่อรองกันได้อีก
ต่อรองได้อีกนี่ครับ
ลูกจบไร
ลูกงามดี
เบิ่งแม่
แม่แม่อีละ
ดีช่วงลูกดีเออ
แม่ทรงลูก นี่เอา
แม่ส่งลูกดีลูกมันแขนลูกมันสิดอกจังว่าจอย
ครับผม เวียดนามกำลังคุ้มเสื่องอยู่พอดว่า <laughs> จูงเอาเสือกละบัดนี้ คันอยู่บ้านเฮาก็เป็นพ่อพันธุ์นี่ละแต่ว่าไปเขาก็สิเป็นพ่อเนื้อ <laughs> ปุ่นกำลังกดเครื่องคิดเลขใส่กันอยู่ กำลังพิจารณากันอยู่ กำลังคิดอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่ทางนี้ ตรวจ ตรวจเขียว เขียวคู่
จำไปเลย สี่หมื่นบ่สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่น
เอาบ่หันบ่ขายเขา
สี่หมื่นเต็ม
บ่ขายหกพัน เนี่ย ขายเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าไปเจ้าเอานี่
จังหวัด
สี่หมื่นเจ็ดพันห้า เอาสี่สี่สี่แล้วเลย
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสีเอาก็เอาสีแล้วหมด นี่ครับเป็นบอพันไหนเอาเว้ยบาทนี้เขาแก่เวียดก็เอาเว้ย สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเขาแก่เวียดสีดพ่นสีเลย ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้พ่อพันธุ์อยู่อยู่ประเทศเขาล่ะ พ่อเนื้อก็ได้สูงกับปลาเล่าร้อย สี่สิบเก้านี่บ่ถึงบ่ สูสีประมาณร้อยสี่สิบเก้า คนถึงร้อยห้าสิบบ่ <laughs> ซื้อขายกันคือคักแห้งคุณสายเนื้อสายเนี่ย ทางนี้ ตัวไหนดีเขากันลุ่มตอมวันนี้เลย ว่าเท่าไรก็เอาวะนี่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับเท่าแก่เวียด
เจ็ดพันขายเปล่าเจ็ดพันห้าโอ้ยเจ็ดพันอะไรแล้วนี่ตัวละห้าร้อยโอ้ยนี่ละเจ้า
ซื้อเร็วๆก็ต่อเด้
แม่บ่ต่อเจ้าสี่หมื่นเจ็ดพันห้า
โอ้ยจะปล่อยสี่หมื่นเจ็ดพันห้าซื้อไฟเลี้ยงกันแน่ผู้แม่นไฟเนื้อแน่
เข้าใจอยู่ โอ้ครับเจ็ดพันห้าตัวละมันเขียนยังไงหกพันห้าโอ้ย
อ้าว แม่สาว สาวหนึ่งผูหนึ่ง ตัวละหมื่นห้า ห้าพัน หมื่นห้าพันห้องไว้ห้องไว้ อันนี้เด็กชายหมื่นห้าพัน หน้าตาดีตัวนี้ เด็กชาย หนึ่งหมื่นห้าพัน สูงสูสีกันเลยกับเด็กหญิงนะครับผมเด็กชายกับเด็กหญิง หมื่นห้าพันราคาเป็นห้องไว้เด้อพี่น้องราคาอยู่ตลาด นะครับตัวนี้ตัวแม่ หมื่นห้าพัน อ้าวเพื่อนมีผู้มักส่วนสูงประมาณร้อยเศร้าตอนร้อยเศร้าหา กับร้อยเศร้าแข้งขาเกือบเรียบดี นะครับ อันนี้เทือกหนึ่งแม่หนึ่ง นะครับเพื่อมีผู้มักสนใจรุ่นนี้นะผมหมื่นห้านะครับราคาเพิ่นตั้งไว้ นะครับตั้งไว้ หมื่นห้าพัน อ้าวโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสาม
สามสองสาม
สี่ห้าห้าหก
สี่ห้าห้าหก อำเภอ
โนนคูน
โนนคูนครับผม อ้าวตัวละสิบห้าครับต่อรองได้ หมื่นห้า ก็ถือว่าเลี้ยงดีอยู่ครับบ่ได้จอยนะครับผม ฮะ ขายแล้วบ่พ่อ ขายเรียบร้อยบ่ครับ
ขายแล้วขายแล้ว
เจ้าบาทแล้วพ่อ เออขายแล้วครับขายแล้วมาว่าท่านเพิ่นจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วทางบุญ
เรียบร้อย
โอ้ได้ของดีแล้วครับประหยัดตัวนี้ <laughs> แม่กับลูก ไม่เป็นหยังดอกพี่น้องมันได้สองโตแม่กับลูกหมื่น ห้าพันห้าร้อย ของแท้ของแท้ แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อม หมื่นห้าพันห้าร้อยจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วครับทางนี้ นี่ครับทีมงานเพื่อนตามสภาพเด้อ ใครสนใจนะครับผมราคาตามสภาพ สภาพนี่ครับ เพิ่นเอาไปเปลี่ยนเอา จอยก็ไปเปลี่ยนเอา เบิ่งเอา <laughs> โอ้จะเสียจังไงล่ะราคาก็ได้ตามสภาพมันละ ถ้ามันตีราคาเนื้อก็สิบ่บ่ถึงสำนะครับผมราคามันจอย ราคาจอยจังหน่อยนะครับ เพิ่นเอาไปเลี้ยงนะครับหมื่นห้าพันห้าร้อย <laughs> สองหมื่นขายโหลด <laughs> เออเอ้านี่แหละครับราคามันอันนี้ไงซื้อขายกันแล้ว ราคาเท่าไหร่
ห้อง เงินเถอะพ่อเมื่อนเก้า
เออ
พ่อให้เมื่อนหา
เออนี่ครับห้องไว้หมื่นเก้า พอเราให้หมื่นห้าแล้ว
แม่นเลยเสียเมื่อเลี้ยง
ครับ
ขาดกันบ่หลายดอก
<laughs> ขาดกันบ่หลายแจ็คนุ่มแล้วพ่อสองหรือสี่ กำลังตรวจเบิ่งอยู่
คนสองนุ่นยังเลี้ยงลูกไงวะ
เออ นี่ครับ สี่ กำลังเบิ่งกันอยู่ ให้กันแล้วสิบห้า สิบหกบาทนี้เอาคืนให้แล้ว หมื่นหมื่น หมื่นหกเนาะบาทนี้เพิ่นให้
หมื่นหกอ่ะ
เออ
มากหลาย
พอใหญ่เรามักอยู่
แรกกันอยู่ว่าแปดพันห้านี่ว่าจัก
เออ กำลังลองเบิ่งหมื่นกว่าบาท ห้องไว้หมื่นเก้าบ่หรือตอนไหนหมื่นแปด <coughs> คนลุ่มแซวเลย ตัวดีก็ยังดีอยู่เด้อพี่น้องราคา
รบดีเนาะ
โอ้ ก็เขาทาอยู่ เป็นแต่เลี้ยงอยู่ดอก ส่วนสูงก็เล่าๆร้อย ร้อยเศร้าเนี่ยแหละความสูง กำลังพิจารณาเบิ้งเพิ่นจูงมังกรบายเบิ้ง เนี่ยบรรยากาศต่อรองกันผู้อยากอันตอกต่อกัน <laughs> คันพ่อใหญ่เราบ่เอา คันเราเอาแล้วก็แล้วไป
เอาเนี้ยอยู่นี่
มันงามเนาะมีตัวเดียวแม่นบ่
ตัวเดียวนี่นะ
โอ้ แต่ย้อนคนบนนี้ไม่ใส่เลิก แบบคนลุ่มแซวเลย ถ้าพ่อใหญ่เราตัดสินใจอยู่นะครับงามดี เขาก็เปิดดีนะครับโดยรวม เขาทาอยู่ แข้งขาเกือบเรียบกับใส่ได้เลย <coughs> นี่ครับ เชื่องดีบ่พ่อ หูดีพร้อมเนาะ โอ้กำลังซ่อมเมืองคักๆเป็นแต่เลี้ยงอยู่ มันไม่เต็มนี่ยังบ่พ่อ พิสูจน์หลักฐานมาเบิ่ง <laughs> อ้ออ้ออ้อไปดมก้นเท่าข้างคน กำลังต่ออยู่ พ่วงหางช่วงท้าย นี่ครับ เบิ่งคักคัก เบิ่งเขาเบิ่งหยัง ผู้อยากต่อร่องก็ต่อแต่ว่าให้ซิด ให้ซิดคนต่อก่อนนะครับผม พอไงเราต่อก่อนก็ต้องให้พูดเราต่อก่อนเราจับเราบายเบิ่ง พอใจก็จังซื้อนะครับผม นี่แหละมามามาเบิ่งตัวจริงก็ ก็ดีแบบนี้นะพี่น้องก็ได้จับได้บายเบิ่งนะครับผม นี่เหมาะอยู่ เขาห้องไว้หมื่นแปดหรือหมื่นเก้านี่แหละ พอใหญ่ไล่หมื่นหกแล้ว นี่ครับต้นโตเพิ่น เอ้านี่แหละครับปล่อยเพิ่นต่อรองกันต่อ น่าสิจบการขายอยู่ครับเพราะว่ามันโตดีเนี่ย นี่ครับ